สวัสดีครับผมทุกคนทุกท่านครับผม วันนี้มาอัปเดตแปลงข้าว แปดเก้าไก่ทองคำนะครับผมที่ กำลัง ตากดอกออกรวงนะครับผมอยู่ในระยะที่กำลังโชว์เกสรนะครับผมจากข้าวบางๆตอนนี้ก็ รู้สึกว่าจะดูดีขึ้นมาค่อนข้างเยอะนะครับผมเนาะโดยสภาพรวมทั่วไปนะครับผมนี่ ดูดีนะครับเป็นข้าวที่ ก็โชว์รวงด้วยนะครับผมก็ดูดีครับผม ระยะความสูงเหมาะสมครับผมตอนนี้อยู่ระยะเอวนะครับผมก็มีร้อยนิดๆนะครับผมความสูงเนาะ วันนี้นะครับผม หลายๆคนหลายๆท่านนะครับผมทักถามมันเข้ามาว่าช่วงนี้นะครับผมข้าวออกรวงเจอปัญหาหนักๆเลยก็คือมีทั้งหนอนนะครับผมที่เข้าไปเจาะคอรวง ทั้งม้วนใบนะครับผมค่อนข้างที่จะเยอะกัน แปลงนี้ก็ไม่เว้นนะครับผมอย่างที่เห็นครับ เห็นไหมครับว่า หนอนกอมันเข้ากินนะครับผมแต่ที่เห็นเนี่ยเนี่ยอย่างที่เห็นนะครับผมคือมันเข้ากินตั้งแต่ตอนที่ กำลังท้องนะครับผมแล้ว จังหวะเราฉีดยามันมันนับไม่ได้เนาะนะครับผมก็เลย เจอนะครับผมก็ค่อนข้างที่จะเป็นปัญหาใหญ่เพราะว่าออกรวงนี้แล้วก็คือ ก็คือเสียแล้วนะครับเนาะรวงนี้ก็คือเสียไปแล้วนะครับผม ผมจะพาดูนะครับผมว่าที่แกะดูนะครับผมเนาะนี่ผมดึงขึ้นมานะ ก็จะเป็นสภาพรวงที่เป็นประมาณนี้นะครับผมก็คือคือเสียหายนะฮะคือโดนกินเสียหายนะครับผมก็มาดูกันครับว่า แผลที่มันกินนะครับผมเดี๋ยวนี้ให้ดูแผลที่มันกินก่อนก็แล้วกันนะครับผม เอ่อนี่เลยนะครับผม เมื่อเราดึงเนี่ยครับผมเราชักขึ้นมาเนาะ ส่วนใหญ่มันจะอยู่ข้อแรกนะครับผมจากจากรวงออกมานะครับผมเห็นไหมครับว่า คือข้าวนะฮะถ้าสังเกตเนาะออกรวงขาวนะมีสองแบบนะครับผมคือถ้าเป็นเชื้อโรค ถ้าเป็นเชื้อรานะครับผมใบก็จะแห้งไปด้วยนะครับผม เนาะใบธงนะครับผมก็จะแห้งไปด้วยแต่อันนี้กรณีเป็นหนอนนะครับผมจะจะแดงเฉพาะรวงนะครับผมแต่ใบยังเขียวอยู่แบบนี้เลยนะครับผมนี่คือ แล้วพอเราดึงขึ้นมาครับผมก็จะเห็น ร่องรอยการเข้าทำลายนี่ครับผมนี่เห็นไหมฮะ อันนี้คือเป็นรู ในนี้ก็จะมีตัวหนอนนะครับผมในในนี้มีตัวหนอนนะครับผม ไม่ได้เอาที่ตั้งมาเลยแล้วผมจะแกะให้ดูนะครับผมแล้วผมจะแกะให้ดู ฮะก็ข้าวโดยทั่วไปนะครับผมมันก็ คือถ้าเกิดว่าไม่มีหนอนเลยนะครับผมข้าวก็จะดูดีมากนะฮะแต่ตอนนี้พอมีหนอนนะฮะ มันก็จะทำให้ข้าวเสียหายเนาะนะครับผมมันเจาะกินลำต้นไป นะฮะออกรวงมาก็จะเสียหายนะครับผมเป็นธรรมชาติเป็นปกตินะครับผม เมื่อเราแกะมาข้างในนะฮะเดี๋ยวเอาให้ดู ร่องรอยก่อน เมื่อเราแกะมาข้างในนะครับผมนี่คือร่องรอยที่มันกินกินในลำไส้นะครับ นั่นแหละครับคือตัวหนอนที่มันยังอยู่นะครับผม คือเราแกะมาในปุ๊บจะเป็นอย่างนี้เลยนะครับผมนี่มันโดนโดนมันกินในลำไส้นะฮะ ตัวหนอนยังอยู่นะครับตัวหนอนยังอยู่เพราะว่าตัวนี้ยังไม่ตายนะครับผมเห็นไหมฮะ ไม่ได้เอานี่มาด้วยนะครับผมเห็นตูดไวๆนะครับผมตรงนี้เองนะฮะใกล้ๆ เดี๋ยวจะลองแกะดูนะครับผมไม่ได้เอาขาตั้งมาเนาะ เดี๋ยวแกะให้ดูครับว่า ลักษณะการเข้าทำลายของหนอนนะฮะ หนอนกินข้อกินปล้องนะครับผมนี่เลยนะครับ เห็นไหมครับ มันจะดูยากหน่อยเนาะนะครับเพราะว่าไม่ได้เอานี่มา นี่ครับผม เห็นไหมฮะนี่แหละคือตัวหนอนนะครับผมที่เห็นดำๆตรงนั้นนะครับผม เนี่ยจุดดำๆตรงนี้คือหัวหนอนนะครับผมนะฮะ นั่นนะครับผมคือตัวหนอน นี่แหละคือหนอนกอสีครีมนะครับผมหนอนกอสีครีม ซึ่งมันก็จะกัดกินตรงข้อป้องพอดีนะครับผมแล้วก็ออกรวงขาวแบบนี้นะครับผมออกรวงขาวแบบนี้ นะฮะก็เสียไปนะครับผมถามว่าตอนนี้ เอ่อถ้า ถ้าเราฉีดตอนนี้นะครับผมมันก็ตายตัวนี้แต่ว่าข้าวข้าวตัวนี้ก็ไม่ฟื้นนะครับ คือถึงมันตายแต่ข้าวมันก็ไม่ฟื้นนะครับผมก็ ตัวที่ใช้อยู่ก็ก็ที่ฉีดก่อนหน้านี้ก็เป็นคอรันทานิโพลครับผมก็ใช้มันก็ตายดีนะแต่ว่าคือก่อนหน้าที่ฉีดนะผมฉีดตั้งแต่ตอนข้าวกำลังแต่งตัวซึ่งมันก็ทิ้งระยะมาเวลาค่อนข้างนานนะครับผมจริงๆตอนนี้กล้องมีการฉีดพ่นอีกครั้งหนึ่ง นะครับผมเพื่อที่จะไม่ให้มันลุกลามไปต้นต่อๆไปนะครับผม ก็ เนี่ยครับผมกินคอแห้งไปเลยนะครับ มันเป็นปัญหาใหญ่เนาะเรื่องหนอนนะครับผมในนี้ก็ค่อนข้างเยอะนะนะครับผมตีซะว่าสัก ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับผมเนาะก็ไม่ถึงเนาะนะครับผม สามสิบเปอร์เซ็นต์ ก็ว่ากันไปนะครับผมก็มีปะปลาย เพราะว่าตอนนั้นที่อย่างที่ผมบอกไปนะครับผมจะฉีดยาหนอนมันก็ฉีดไม่ได้เพราะว่าเราฉีดยากำจัดหนวดแมวกับกำจัดผักปอดนาไปนะครับผมพอฉีดตัวนั้นไปมันก็ฉีดหนอนไม่ได้เนาะนะเพราะว่าเราปล่อยน้ำแห้งนะครับ โดยเฉพาะนี่ที่งามๆนะพอเราปล่อยน้ำแห้งมันก็ฉีดไม่ได้นะครับผมฉีดไปมันก็ไม่มีประโยชน์นะเพราะว่า มันแห้งพื้นมันแห้งมันก็แห้งสนิทเลยมันก็ ต้นต้นต้นข้าวมันก็ไม่ดูดซึมอยู่แล้วนะครับผมมันก็ป้องกันไม่ได้มันก็เลย ต้องเลือกเอาว่าจะเอาผักปอดนา ให้มันหายหมดหรือจะเอาไอ้ หนอนนะครับผมก็เลย กึ่งกึ่งกลางๆกันนะครับผมพอผักปอดนาตายก็รีบขึ้นน้ำแล้วก็รีบฉีดเลยนะครับผมก็ เป็น ตัวจัดการนะครับผม อันนี้ก็ม้วนใบก็เริ่มเข้าคือจริงๆที่มันมีแบบนี้นะครับเพราะว่ามันได้รอบแล้วนะครับผมมันได้รอบฉีดพ่นแต่ยังไม่ได้ฉีดนะครับผมมันก็เลยต้องมีตัว คือ ถ้าเกิดได้รอบแล้วเราไม่รีบฉีดนะครับผมมันก็จะ มีการเข้าทำลายแบบนี้นะครับผม เนาะ ก็จะเห็นกันแบบนี้เนาะนะครับผมใครที่ทำนาก็คุ้นเคยกันดีแล้วนะครับผมคือเอามาเล่าเน้นย้ำกันนะครับผม ว่ามัน มันต้องเจอนะครับผมชาวนากับกับสิ่ง แปลกปลอมพวกนี้นะครับผมค่อนข้างที่จะเป็นของคู่กันนะครับผมเนาะก็เอามาอัปเดตให้ ชมกันนะครับผมเนาะกับพันธุ์ข้าวก็ขออ่าไม่ใช่ก็ขอกับ 89 ไก่ทองคำนะครับผมที่ออกรวงนะฮะกำลังสวยๆ แต่ว่าปัญหาที่โดนก็คือ ตัวหนอนกอนะครับผมและนี่ก็คือ ผีเสื้อของหนอนกอข้าวนะครับผมหรือหนอนกอสีเขียวไอตัวนั่นแหละเมื่อกี้เนี่ยครับผมนี่แหละคือแม่ตัวฉกาจเลยนะครับผม พอมาวางไข่ปุ๊บนะครับผมนี่เลยนี่เลยนะ นะพอวางไข่ปุ๊บนะครับก็จะเป็นตัวอย่างที่ คุ้นเคยกันเมื่อกี้นะครับผมนี่ให้ดูใกล้ๆเดี๋ยวผมซูมเข้าไปดู เป็นไงครับ คือตัวนะครับผมตาจะสีแดงเนาะนะครับผมตาสีแดงแต่ว่ายังมีจุดสีดำๆอยู่ตรงปลายปีก แบบนี้เลยนะครับผม ลมพัดนะฮะลมพัด นี่แหละคือลักษณะของแม่ผีเสื้อหนอนกอสีครีมนะครับผมก็ถ้าเราใช้ สารนะครับผมป้องกันก็จะเป็นกลุ่ม ไทมิทอกแซมบ้างนะครับผมอะบาเมกตินบ้างนะผมพวกนี้ก็จะตายหรือ ที่เป็นยานอกทั่วไปแหละครับผมที่เราใช้กันนั่นแหละนะครับผมหรือกลุ่มไพริทอยเนาะนะครับผมเนาะเป็นสาร ไบเฟนทรินอะไรพวกนี้นะครับผมก็ตายเหมือนกันนะฮะก็ บวกกันไปด้วยนะครับผมใครที่ฉีดยาหนอนเนาะนะผมระมัดระวังกันนะครับผมก็ วันนี้เอามาอัปเดตนะครับผมเอามาอัปเดตให้ทุกคนได้รับชมนะครับผมเนาะทั้งลักษณะการออกรวงนะครับผมแต่กอนะฮะ หลายคนหลายท่านตอนนี้ก็น่าจะเริ่มมีการเก็บเกี่ยวผลผลิตกันแล้วเนาะนะครับผมก็คอยดูแปลงกันด้วยนะฮะระยะเรื่อยๆ ใครมีปัญหาตรงไหนสงสัยนะครับผมก็ ส่งเข้ามาพูดคุยสอบถามการอัปเดตได้เหมือนเดิมเช่นเคยนะครับผมเนาะมหาแหม่งวันนี้ก็คงจะเอามาคือ เอามาโชว์ให้เป็นเคสแลกเปลี่ยนนะครับผมว่าเราควรที่จะเลือกแบบไหนฉีดแบบไหนนะครับผมแต่ละแปลงแต่ละตัวนะมันก็ไม่เหมือนกันเนาะนะครับผมไม่มีเบ็ดเสร็จตายตัวไม่มีสูตรสำเร็จนะครับผมสำหรับการทำนาทำไร่นะครับผมอยู่ที่ว่า ใคร ได้จังหวะนะครับผมแม้แต่ คนที่เชี่ยวชาญเองจริงนะครับผมก็ยังย่อมมีผิดพลาดได้นะครับผมดังนั้น แปลงพืชนะครับผมแปลงนาแปลงไร่สอนเราเสมอนะฮะไม่ต้องกังวลว่าเฮ้ยทำไม บอกคนอื่นสอนคนอื่นได้แต่ทำไมของตัวเองไม่สวยซึ่งมันไม่ไม่เสมอไปนะนะครับผมไม่เสมอไป นะฮะผมเห็นอย่างเงี้ยผมก็บอกได้นะครับผมแต่ว่า แม้แต่เราทำเองเราก็เสียหายครับ ก็ไม่ไม่ใช่ว่าได้แบบได้ดีเสมอเนาะนะครับผมแต่หลายๆคนหลายๆท่านเอาไปปรับประยุกต์ใช้นะครับผมในรูปแบบและลักษณะที่การน้ำการกำจัดอะไรต่างๆมันก็ช่วยได้ครับช่วยได้เยอะด้วยนะครับผมก็ อยากให้เอามาแลกเปลี่ยนกันนะครับเนาะโอเคครับผมวันนี้ก็คงจะอัปเดตฝากทุกคนทุกท่านไว้แค่นี้ก่อนก็แล้วกันนะครับผมว่าวันหน้ามีเรื่องราวดีๆยังไงจะนำมาฝากให้ทุกคนทุกท่าน ได้รับชมกันอีกครั้งหนึ่งนะครับผมสำหรับวันนี้มหาแหม่งขอลาไปก่อนครับผมสวัสดีครับ